สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะทำมะขามแช่อิ่มค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนเจ๊ตุ่มปอกเปียกเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ตุ่มก็เก็บมะขามมา แล้วก็ตั้งน้ำให้ร้อน ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอามะขามลงไป ลวกสองนาทีนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็แกะได้เลยค่ะ แกะแล้วก็ผลออกมาอย่างที่เห็นนี้นะคะ อันนี้มะขามเจ๊ตุ่มเองนะคะ ที่บ้านมีค่ะ ปีนี้ดกมากเลยค่ะมะขาม อันนี้เจ๊ตุ่มแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเจ๊ตุ่มก็จะเอาไปแช่ แช่น้ำ น้ำอะไรเขาเรียกน้ำอะไรนะ เออ น้ำปูนใส น้ำปูนใสเจ๊ตุ่มเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ตุ่มจะทำมะขามแช่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำปูนใสเลย เจ๊ตุ่มใส่กระติกเลยนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาลงน้ำปูนใสเลยนะคะ น้ำปูนใสนี้เจ๊ตุ่มจะแช่เอาไว้ประมาณสักสามชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ตุ่มก็จะไปทำน้ำเกลือนะคะ ต้มน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือนี้เจ๊ตุ่มจะเอาถ้วยตวงนะคะ น้ำสามถ้วย เจ๊ตุ่มใส่เกลือครึ่งถ้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เอามะขามแช่น้ำตาลแล้วนะคะ มะขามที่เราแช่น้ำตาลนี้เราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ จากที่แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน เราก็มาแช่น้ำเชื่อมน้ำตาลหนึ่งคืนนะคะ อันนี้เราแช่มาแล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราจะตักให้ดูค่ะ นี่ค่ะ มะขามเชื่อม แช่น้ำปูนใสครึ่งวัน แล้วเราก็เอามาแช่น้ำเกลือหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำตาลน้ำเชื่อมหนึ่งคืนค่ะ นี่ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราจะตักให้ดูค่ะ จะดูฝักสวยๆนะคะ ค่ะ อันนี้แช่น้ำตาลแล้วนะคะหนึ่งคืน พร้อมที่จะกินได้เลยค่ะ รสชาติจะออก เปรี้ยวหวานนะคะ นิดๆ เปรี้ยวไม่มากหวานมากกว่าค่ะ กลมกล่อมค่ะ อันนี้ลูกสุกไปนะคะ ค่ะ มะขามแช่อิ่มเจ๊ตุ่มค่ะ ทำกินเองค่ะ ไม่ได้ทำขายค่ะ ทำไว้กินเอง ตอนนี้เราก็เอามะขามแช่น้ำตาลแล้วนะคะ มะขามที่เราแช่น้ำตาลนี้เราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ จากที่แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน เราก็มาแช่น้ำเชื่อมน้ำตาลหนึ่งคืนนะคะ อันนี้เราแช่มาแล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราจะตักให้ดูค่ะ นี่ค่ะ มะขามเชื่อม แช่น้ำปูนใสครึ่งวัน แล้วเราก็เอามาแช่ น้ำเกลือหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำตาลน้ำเชื่อมหนึ่งคืนค่ะ นี่ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราจะตักให้ดูค่ะ จะดูฝักสวยๆนะคะ ค่ะ อันนี้แช่น้ำตาลแล้วนะคะหนึ่งคืน พร้อมที่จะกินได้เลยค่ะ รสชาติจะออก เปรี้ยวหวานนะคะ นิดๆ เปรี้ยวไม่มากหวานมากกว่าค่ะ กลมกล่อมค่ะ อันนี้ลูกสุกไปนะคะ ค่ะ มะขามแช่อิ่มเจ๊ตุ่มค่ะ ทำกินเองค่ะ ไม่ได้ทำขายค่ะ ทำไว้กินเอง